กูหล่อดูดีสาวสาวอยากให้เอาเมียมึงบอกกูว่าคืนนี้ยังไม่เมาจับที่ชอบดีเอาเลยละกันนับวันใจไปที่ใจไม่ที่พอมีแน่กู ตากูก็ดีกับความเอากูในกับความก็เรามันคนละทางเข้าใจว่ากูไม่เหมือนใครเรื่องกูที่กูความกูไม่สนใครไม่กลัวไม่กลัวใคร
อย่างมีจังหวะ
น้องครับทีมไหนที่ทีมศรีสะเกษฮะ ทีมไหนชื่อทีมศรีสะเกษครับ มารายงานตัวกับอาจารย์ด้วยนะครับ ศรีสะเกษมวยไทยยิม ศรีสะเกษมวยไทยยิม
สวัสดีครับผมครูเต้ยครับหรือที่เรียกกันนะครับในแวดวงฟุตซอลบ้านเราครับก็คือครูเต้ยจัดให้ครับผมชื่อนายสมควรนามสกุลรังงับภัยครับปัจจุบันรับราชการอยู่โรงเรียนพระนิวชระตำแหน่งครูชำนาญการครับ สำหรับรายการวันนี้ครับเป็นรายการฟุตซอล U15 Women ครับ จะมีทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด 12 ทีมครับแบ่งเป็น 4 สายสายละ 3 ทีมโดยอันดับ 1 อันดับ 2 เข้ารอบ 2ครับแล้วก็ตัดเชือกในรอบรองชนะเลิศและชิงชนะเลิศนะครับ ก็กติกาแข่งขันครึ่งละ10 นาทีนะครับเสมอก็ยิงจุดโทษครับหาผู้ชนะครับ วัตถุประสงค์การจัดการแข่งขันนี่คือเราต้องการให้เยาวชนนะครับผู้หญิงและก็ชายเนี่ยครับเขาใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับโดยการใช้การออกกำลังกายโดยการเล่นฟุตซอลเป็นหลักนะครับสำหรับรายการของผมนั้นจะมุ่งเน้นไปที่เยาวชนเป็นหลักนะครับและที่สิ่งสำคัญคือพัฒนาความเป็นเลิศน้องๆคนไหนที่มีแววมีความสามารถที่ดีผมก็จะคัดเข้าสู่ทีมเพื่อพัฒนาและส่งเสริมให้เขา สามารถเล่นกีฬาฟุตซอลโดยสามารถที่จะไปคัดเป็นนักเรียนเข้าโรงเรียนต่างๆ ได้หรือไม่ก็นะครับเข้าสู่สโมสรต่างๆ มีเงินเดือนนะครับ ช่วยแบ่งเบาภาระพ่อแม่ครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอฝากน้องๆทุกคนที่สนใจการเล่นกีฬาครับไม่ว่าจะเล่นที่สนามที่นี่หรือเล่นที่อื่นนะครับ ก็สามารถเล่นได้นะครับ สิ่งสำคัญคือขอให้มีใจรักในกีฬาแล้วก็รู้จักนะครับกติกาเล่นฟุตซอลที่ถูกต้อง และสิ่งสำคัญสุดท้ายก็คือน้องๆต้องทุ่มเทให้กับสิ่งที่น้องทำทุกอย่างครับไม่ว่าดนตรีกีฬาทุกอย่างเนี่ยขอให้ฝากไว้ตรงนี้ครับ